สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับณราวุฒิจันทร์รุ่งเรืองครับคนเก่าเจ้าประจำนำทุกท่านเข้ามาสู่แปลงดอกเบญจมาศของเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่โครงการหลวงห้วยลึกอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เกษตรกรยิ้มได้เกษตรกรยิ้มร่านะครับเพราะว่าคล้ายกับการปลุกผีนั่นเองนะครับจะเป็นแบบไหนเราไปฟังเรื่องราวของเกษตรกรท่านนี้นะครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับแม่แนะนำชื่อหน่อยครับ
นางสมพันธ์ ขอบเขตเจ้า
ครับอยู่บ้านเลขที่
อยู่บ้านเลขที่สองหกสาม
ครับ
บ้านใหม่สามัคคี
ครับ
หมู่ที่สิบ
ครับ
ตำบลปิงก้ง อำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ครับอยู่เชียงใหม่บ้านเฮานี่บ่ได้เนาะเป็นคนเมืองตึงแต๊ก
เจ้า คนเมืองตึงแต๊กเจ้า
<laughs> แม่ครับแม่ปลูกดาวเรืองอ่ะดาวเรืองหำละอย่างเบญจมาศ
เบญจมาศเจ้า
ครับแม่ปลูกเบญจมาศนี่มาได้หลายปีหรือยังครับ
เจ้าได้สิบกว่าปีแล้วเจ้า
สิบกว่าปีถ้าเป็นละอ่อนนี่ก็กอไข่กอไก่ขอไข่นี่อ่านได้หมดละเนาะ
เจ้า
ครับดังนั้นหมายถึงว่าแม่ก็มีความรู้ในเรื่องการปลูกดอกเบญจมาศนี่ดีเหมือนกัน
เจ้าดีอยู่
ครับปกติดอกเบญจมาศปัญหาของดอกเบญจมาศนี่มันมีอย่างพ้องครับแม่
มีเพี้ยงไฟ
เชื้อไฟครับ
ไรแดง
ครับ
เป็นเชื้อรา
อืม
โรคอะไรเงี้ยโรคอัน
รัด
รัดเจ้า
ครับโรครัดนี่โอ้ถ้าเป็นมากำนี่ก็น่าแกนะครับ
อืม เจ้า
ดอกก็มางาม
ดอกมะงาม
ราคาก็ตก
ราคาก็ตกบ่ได้เกรด
และต้นทุนการปลูกอะครับ
ต้นทุนก็สูง
อืมต้นทุนสูงและถ้าสมมติเกิดโรคเกิดภัยขึ้นมากำนี่มันตกเกต
เจ้ามันตกเกรด
ตก ครับราคาก็ตกเลย
ราคาก็ตก
อืมเกษตรกรก็ต้องน่าเศร้าครับมะ
เพ้อ น่าเศร้าหะเมาะ
อืมนั่นนะครับ
ถ้ามันเป็นนักเปิ้นก็บ่ซื้อให้เลยอะ
อ๋อครับดังนั้นเนี่ยจะทำดอกกำก็ต้องหวังเปิ้งเปิ้นฮ้องว่าเปิ้งบุญญาวาสนา <laughs> นะครับแล้วก่อนก่อนหน้านะครับก่อนหน้าที่จะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะแม่เนาะ
เจ้า
ครับตอนนั้นนี่ดอกเบญจมาศนี่มีปัญหาอย่างพ้องครับ
มีโรคมานะเจ้า
อืมโรคอะไรอย่างครับที่เป็น
ที่ว่าน่ะ โรคอันใบจุดอะไรเงี้ย ไวรัสน่ะเจ้า
ครับโรคสปะโรคไอ้เนาะ
เจ้าโรคสะปะโรคดอกนี่มันโรคมันหนักเจ้า
ถ้าเป็นคนนี่เปิ้นฮ้องว่าไปเหี่ยวหรือไม่ก็ป่าช้า
<laughs>
<laughs> ได้เผากันละนะครับบ่ฟื้นแน่นอน
เจ้า เจ้า
ครับสุดท้ายไปปะใส่ไอ้ดอบ
เจ้า
แหมแล้ว
ปะแหมแล้ว
อืมปะไอ้ดอบแหมแล้วนะครับ
<laughs>
ไอ้ดอบแนะนำเพื่อใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นั่นคือนุชฟอร์ไลฟ์สุด
นูตฟลายสูตรหนึ่งเจ้า
สุดหนึ่งครับสุดหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
ตอนนั้นในสภาพมันเป็นจะไดครับแม่ต้นนี้มันเป็นจะไดครับ
ต้นน้อยเจ้า
อื
ต้นน้อยมันจะ
ม ต้นมันจะต่ำไอ้เนาะ
เจ้า
ครับ
ต้นมันจะแลบ
อืมลูกสาวเป็นคนพ่น
มันบ่ใหญ่เจ้า
ตอนนั้นอู้กับลูกสาวว่าใดครับ
บอกคือพ่นที่แรกก็บ่เจือนะ
กะก็นึกว่าหมดละ
แล้วมันบ่ยอมพ่น
หมดใจละไอ้เนาะ
หมดละ
เสี่ยงใจละ
เออ
ครับแล้วลูกสาวว่าไดครับ
มัน ลูกสาวก็ว่าเออบ่พ่นนะก้ายแม่
อืม
เออเปิ้นเอาฮื้อมาลองก็ลองพอเอาลองเอาฮื้อมันพ่นพอล้อไอ้เนาะ
เนาะมันจะเป็นได้ไอ้เนาะ
อืมแล้วมันก็เลยว่าเออพ่นก็พ่นเนาะมันก็เลยเอามาพ่น
ครับ อืม หลัง
พ่น
ครับ
ได้เจ็ดวันพอตัวมันก็ใบมันก็เขียวก็เลื่อมขึ้นมา
อื
ต้นมันก็อ้วนขึ้นมาตัวเอียกะ
ม ครับ
อืม
ปกติแล้วต้นหนึ่งเปิ้นจะไว้กี่กี่กี่ดอกครับ
ดอกเดียวเจ้า
ต้นละดอก
เจ้า
เต้าอันโอ
ต้นดอกเดี้ยว
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเสียไปต้นหนึ่งกับไปละดอกหนึ่ง
เจ้า
ราคานี่ก็บ่ได้ละปุดตื่นไปละ อื
ขาดทุนละ
มธัมโมสังโฆเนี่ยคือเอ่อ ใจของเกษตรกรนะห่อเหี่ยวแล้วถ้าสมมติว่ามันเสียมากำหนึ่ง
เจ้า
แม่ครับแล้วแปลกใจว่าไอ้ตั้งหลังเนี่ยมันยังมาดอกเตือละตั้งเพมันยังมาดอกครับ มันยังมาเหมือนกัน
อัน บ่เหมือนกันเจ้าอันนี้มันดอกแหม
เพราะว่า
อันนี้มันเป็นดอกอะไรหยังก็ลืมชื่อไปอย่างไร
<laughs> อันนี้มันเป็นมันมันเป็นแฮมพันหนึ่ง
<laughs> อันนี้แถมพันหนึ่งเจ้า
อ๋อครับ
แล้วอันนี้มันก็แถมพันหนึ่ง
อ๋อครับ
มันสองพันเจ้า
ครับแม่อธิบายให้ผมพอแล้วครับพามาตั้งหน้ากันน้อยหนึ่งพามาดูลำต้นนะครับอธิบายลำต้นให้ผมพอแล้วครับแม่อ่าลำต้นจะอี้ไปจะได้ห้องเอ่ย
ต้นลำต้นนี่มันลำต้นใหญ่เนี่ย
ครับลำต้นใหญ่แข็งแรงไอ้เนาะ
แข็งแรงดีอัน
แล้วนี่ผมหันแม่เด็ดอะอย่างออกตัวนะครับ
อันนี้นอมันนะเจ้า
นี่อย่างต้องเด็ดครับ
นอนี่มันต้องเอาออกหมดเจ้าเนี่ย
อ๋อ
จะบ่ฮื้อมันได้มี
หมายถึงว่าไอ้ที่อ๋อนอที่มันเป็นดอกไอ้มันก็ครับ
เจ้า
ต้องเอาออกตัว
เอาออกหมดเลยบ่ฮื้อมีเนี่ย
เฮาเลี้ยงไว้แค่แค่ดอกเดียว
แค่ดอกอยู่เจ้า
อืม
นี่มันจะได้เกรดหนึ่ง
ถ้าสมมติมันออก กะ
เจ้า
ถ้ามันออกจะเอี้ยละแม่ถ้ามันออกดอกหลายๆต้นนี่มันจะไปลูกกันใหญ่ก่อน
มันจะไปลู่กันใหญ่
อ๋อครับ
แล้วมันจะบ่ขึ้นมาเลี้ยงทางบนมันจะเลี้ยงอยู่ทางหลุมนี่เขาต้องเอาออก
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันจะได้เกรด
แล้ว อืมแล้วใบขนาดนี้ดอกขนาดนี้นี่เป็นฮองเกตเนี่ยครับเนี่ย
เกรดหนึ่งเจ้าเกรดหนึ่งเกรดเอตาเกรดอัน
อ๋อ
เอกะ
ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับว่า
หนึ่ง
ก้ากิ่งของของใบนะของของลำต้นนะครับของ เอ่อดอกเบญจมาศเนี่ยครับเต้านิ้วก้อยผมเลย ใหญ่เหมือนกันนะแม่เนาะ
เจ้า
ครับและอันนี้นี่เป็นคือดอกกี่บาทมาเลยนะครับ
มาเที่ยวนี่ตกอยู่ดอกอยู่สี่บาทกึ่งเจ้า
ดอกสี่บาทเกิง
เจ้า
ถึงมดเนี่ย ปีนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงอะแม่
ถ้าได้ก็ดีนะกะ <laughs>
<laughs> แต่อี้มั่นใจว่าได้ก็ครับ
เจ้าได้เจ้าเนี่ย
อ๋อ
อาจารย์มาหันใช่ละ
อืม
อาจารย์ว่าโอ้โธ่
ครับแม่ครับแล้วแม่ใจใจสูตรหนึ่งไปกี่รอบครับ
อันนี้แม่ใจอันนี้ไปพ่นไปสามรอบก็หา
สามรอบละ
เจ้า
ครับแล้วใจสูตรสูตรหนึ่งอย่างเดียวกับครับ
เจ้าชุดหนึ่งอย่างเดียวเจ้า
อืมยังไม่ได้ใจยังไม่ใจไม่ได้ใจสูตรสองเตยเนาะ
เจ้ากำลังเอามาเจ้าชุดสอง
กำลังจะใจสูตรสองตัว
เจ้า
คุณผู้ชมครับคันนี้ขนาดใจแค่สูตรหนึ่งอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ใจสูตรสองเตื้อ
ชุดสองจะเอาพ่นตัวนี้
อ๋อจะเอาพ่นฟังเพ
คือมันดอกใหญ่เจ้า
อ๋อครับ
อันนี้มันใหญ่มาแล้วเนาะ
มันใหญ่ละใจสูตรหนึ่งอย่างเดียวก็เหลือกินละ
เจ้า
อืมครับแม่อยากจะฝากบอกเกษตรกรสักหน้อยนี่แหละครับบอกเกษตรกรที่เปิ้นยังไม่ได้ใจและเปิ้นอยากจะใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เปิ้นก็กลัวว่าเอ๊ะมีการจ้างแม่มาอู้ก่อนเอครับ
บ่ได้จ้างมาอู้เจ้าแต่เจ้าขอใจตัวนี้
เนาะ ครับ
มันจะลดต้นทุนทุกอย่างเจ้า
อืมและเพิ่มผล
มันบ่เปลืองเพิ่มผลผลิตโดยเจ้า
มันแบบเปลือง ครับนี่คือความประทับใจของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดแล้วประทับใจนะครับสังเกตจากสีหน้าใบตาของพี่น้องเกษตรกรยิ้มได้ครับคุณผู้ชมครับยิ้มได้ยิ้มได้เพราะงวดนี้แม่เปิ้ลจะรวยละ งวดนี้แม่เปิ้ลจะเป็นเศรษฐีแล้วนะครับรายงานตรงจากโครงการหลวงห้วยลึกอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ